สวัสดีครับอยู่กับผม Soyhong ชอบกินโซจูวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กับน้องแจ็คเก็ตสีเหลืองอีกแล้วหนูน้อยหมวกเหลืองนั่นเองเรามาต่อจาก part ที่แล้วที่เรามาถึงตรงนี้แล้วน้องหิวสุดๆเลยจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าไปเดินต่อโอ้หิวหิวโอ้ยหิวปวดท้องโอ้ย ปวดท้องไงปวดท้อง ตายซะเหอะ เสียงร้องโคตรดัง เฮ้ยนั่นแหละ นี่มันเนื้อนี่ มีเนื้อด้วย จะเดินเข้าไปจริงเหรอวะ มันโดนล่อแล้วเว้ย น่าจะไม่เหลือว่ะ ดูจะทรงพระรัตนตรัยปิฎกแล้วนี่น่าจะโดนน่านไง พอรูปหล่อโดนพอรูปหล่อปิดประตูเลย ตื่นขึ้นมา โอ้มือพ่อรูปหล่อมาแต่ไกลเลยมือพ่อรูปหล่อ โอ้ยเด็กนี่โดนจับเยอะเนี่ย ตื่นยังตื่นยัง เอาแล้ว เพิ่งเล่นเนี่ยเอาแล้วไงมาแล้วไง ตื่นได้แล้วเฮ้ย ดันเข้าไป ช่วยเด็กคนอื่นไหมน่าจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เอามาใช้ประโยชน์ละกัน เรามันจิตใจอำมหิต ไม่ช่วยหรอกเว้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยหนีบตีนหนีบตีนมันแป๊บเดียวเองนะไหนจังหวะเหวี่ยงจังหวะเหวี่ยงอ๋อเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยง เฮ้ย นี่โอ้ลืมไปว่าเกมนี้มีเหวี่ยงนี่ว่า เสียงไม้โคตรลั่น เฮ้ย เฮ้ย เสียงโคตรดัง มาแล้วนะมาแล้วมาแล้วเบาๆหน่อย พอรูปหล่อพอรูปหล่อ เฮ้ย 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 หลบดิ หลบพอรูปหล่อกัน หัวใจเต้นแรงมากหัวใจเต้นแรงมากพอรูปหล่อมาโอ้โห กูโดนไหมเนี่ยผมโดนไหมผมโดนไหม คิดว่าโดนไหม เฮ้ย ไม่กินแล้วหัวซุกกำแพงแล้วเฮ้ยหัวซุกกำแพงแล้ว เฮ้ย พอรูปหล่อเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกมันเห็นแล้ว นี่มันยืนแคมป์เลยเหรอเนี่ย นั่นไง โดนแดกมันเห็นแล้วเว้ยเนี่ยอย่างน้อยมันยังมีหูไง มัน ไม่ได้ยิน เอ้ยมันไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว รอบที่สี่ นี่ฝันซ้อนฝันแล้วเนี่ยโอ้ ดูปุ๊บปุ๊บโอ้ย มือไวจังเลย เฮ้ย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 ปุ๊บสไลด์หนอนไง อุ้ยโอ้โหไม่โดนอีกเหรอวะสไลด์หนอนไม่ได้ผล วันนี้อยู่อย่างเงี้ยแหละ แล้วไขเสียงดังซะด้วย เร็ว ไปดิจุกรู ไม่ได้แอมหรอกน้องพี่เร็ว ชิวแล้วทีนี้ก็ชิวแล้วโอ้โหมี อ้าวจมรองเท้าตายมีแต่รองเท้า เฮ้ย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 เร็ว เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ โอ้เสียงโอ้โคตรใกล้โอ้โห อ้าวตายซะเหอะ ตาย แล้วมันมีตัวอะไรดมรองเท้าอยู่ในกองนั้นวะ เราลองไม่เขวไหมอะ แบบไปเลยอะ โอ้น่าจะไม่ได้ว่ะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องปีนขึ้นก่อน เฮ้ยหรือเปล่าหรือเปล่าไม่ว่ะไม่ว่ะ โอ้โหเป็นไงผมวางแผนไปเรียบร้อยแล้วในอยู่ในหัวผมแล้ว my brain my brain มีตัวเหมือนมีตัว เอ้ย เอ้ย แล้วมันมีหม้อทำไมวะ โอ้โหลิงชิมเป๊ปซี่โอ้โหลิงชิมเป๊ปซี่ วิ่งดิโอ้ยจุ๊บเฮ้ย แอบซี่รออะไรอะแล้วลิงอยู่ไหนอะ ชิบแล้ว กดลิฟต์ให้ด้วยขอบคุณครับผมกำลังจะลงไปชั้นล่างผมลงชั้นล่างพี่ ผมไม่ได้ขึ้นข้างบน เฮ้ย อย่านะ เฮ้ย มันคำคำมันคำคำอยู่ แล้วดูปาก พอรูปหล่อ เฮ้ย ไปดิ มันมืดจริงนะเนี่ย แต่มันมีกล่องมาให้ก็ต้องดันแล้วล่ะมาอย่างงี้ ดันแทบไม่ไป นี่ไง อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวยแล้วแชท อ๋อนึกว่าไอ้นี่โอ้ย มันดันออกได้นี่หว่าทำไมมัน ไม่ดันให้สุดวะ ไปเอาลิงไปด้วยดิ เผื่อได้ใช้ เฮ้ยเฮ้ยลงดิรออะไรล่ะ เอามือล้วงเลยเหรอเอออย่าไปไปไปชิวชิวชิว ก็ไม่ใช่ให้ไปทางนั้นนะ เออเนี่ยปีนตั้งแต่แรกก็จบแล้ว อุ้ย อุ้ยยะมาแล้วจ้า เร็วๆๆไปดิ เออ โอ้ย พังหมด โอ้โห ไม่ใช่สิจ๊ะไม่เอาอย่างนี้สิ แล้วมันเอามือล้วงไปตรงนี้ปะวะ ไปแล้วจ้า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยยุบ เฮ้ยมันมีโนมุโนมุเอ้ยไม่ใช่โนมุโดรมโดรมใช่ไหม เรียกโดรมปะวะสรุปเฮ้ย ให้ผมไปไหนเนี้ย อ๋อมันปีนได้นี่ว่าเอ้ยโง่อีกแล้ว มันมาแล้วไง โอ้โหมือยานมาเลยมือยาน เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่เรื่องเฮ้ย ชิบหายเดินผิดทางครับผม เฮ้ย มานี่แล้วไงมานี่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้มาทรงมั่วแล้วเนี่ย เอาติดเอาติดอีก เอาเข้าไปเอาเข้าไป เฮ้ยตก ไปแล้วไปนะไปนะชิวๆออมไปเออตรงนี้สิ ปึ๊บปุ๊บ เออเหมือนได้ยินเหมือนได้ยิน เปิดสิ เปิดประตูเข้ามาดิ เออ เฮ้ย ก็ได้ข่าวว่าเปิดประตูเปิดเสียงล่ออยู่ไม่ใช่หรอ เฮ้ยแอบข้างล่างเลย แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป เร็วเลย เร็ว เฮ้ย ติดบู๊ไง จ้อยผ่านเว้ย อุ้ยยบ เกือบแล้วไง เกือบลงไปยมไปดิ เยอะๆเกือบลงไปคุยกับโยมบาลซะแล้วเมื่อกี้ ลงโล่งเลยเมื่อกี้เกือบลงมาแล้ว โอเค พอรูปหล่อคงไม่ยื่นมือมาหรอกมั้ง โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ เอ้ย เอ้ย อย่านะเว้ย ไปดิ ไป อ๋อ มันล้วงตลอดเลยนี่ เอ้ย อุ้ย อุ้ยไงงั้นอะอุ้ย อุ้ยฮูจุกลี เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหทำไงอะ ก็สักที เฮ้ยมันจะไต่ขึ้นมาแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา เออ เฮ้ยเฮ้ยตอนแรกนึกว่าให้มันให้รอเวลา แบบเล่นให้เล่นเจี๊ยกไปเรื่อยๆอ่ะ มาหนีบแขนไปซะไอ้โง่ ดึงดิ เออ เรียบร้อยแขนขาดไปซะไอ้โง่ ยางยวบเลยเฮ้ย เฮ้ยมือยังไม่ตายมือยังไม่ตาย มือกลายเป็นยางยืดเลยอ่อนปวกเปียก <laughs> อ๋อยัง อ๋อนอนหลับหลับเหนื่อยเหนื่อย ตื่นมาก็ยังคงเจอกับฝันร้าย เกาะเกาะเกาะทุนแรงหน่อย ไม่มีอะไรด้วย ข้างนอกไม่เถียงเลย เฮ้ยไอ้อ้วนนี่หว่าไอ้อ้วนนั่นมันใครวะนั่นพ่อครัวหัวป่านี่หว่า หิวอีกแล้วไง โอ้ เธอก็หิวบ่อยเกินนะคุณผู้หญิงไม่ผู้หญิงปะวะ <laughs> มันผู้หญิงหรือเปล่า นี่กินหนูกันไปกินหนูกินหนูไงหนูตัวเบลเลอร์เลยนะ แต่นั้นมันคือเครื่องรางเหรอ เครื่องรางของขลัง หรือเปล่าอ๋อกับดักหนูอ๋อเป็นยังไงหนูตายใช่ไหม มึงจะบอกกินหนูโอ้โห กินหนูหน่อย กินดิ นั่นไง ซอยจุเลย ซอยจุ เรียบร้อย อร่อยเลย กลับมาปกติเลย แปลว่าอร่อยจัด โลกกลูเม่ไงแต่มันอันนี้มันคืออะไรวะ อาจจะเป็นดักแด้แล้วอุ้ยมีคราบเลือดคราบเลือด มีคราบเลือดอีกแล้วใครทำน้ำแดงหกไว้วันนี้ โอ้โหห้องอาหาร เสียงเหล่ามีดมาเลยยิงไกลคือโอ้ห้องครัวแล้วห้องครัวไง นี่ไงล่ะ พี่อ้วน โอ้โหหน้าตานี่โอ้เหมือนอยากทำมาก หน้าตาโคตรอยากทำอาหารเลยหน้าเหมือนปลาตัวนั้น <laughs> ลองดู การเดินมันก่อนค่อยไปต่อ พี่อ้วนอย่าบอกว่ามันเดินอยู่สองอันเนี้ยอ๋อไม่เออใช่ว่ะ ทำทรงคนหม้อแล้วก็เดินกลับ งั้นแปลว่าต้องเล่นข้างล่างเว้ย ใช่มันเห็นแล้วด้วย โอ้เสียงโคตรแต๋ว เฮ้ย เสียงโคตรแต๋วเลยนะพี่ชาย เสียงว้าย <laughs> โคตรชอบเสียงมาเลยว้าย ไปอ้วกอ้าวอ้วกอ้าว ว้าย โอ้แล้วมันขึ้นมาเอายังไงวะเนี่ย เนี่ยว้ายอีกแล้ว ไอ้อ้วน ว้าย จับผมไม่ได้เราก็ปีนขึ้นมาเลยปีนขึ้นมาก็พังไงแหละ โอ้ห้องขี้ว่ะ เฮ้ยมีเทียนอยู่เทียนขาน เหมือนได้ยินเสียงอะไร อือหือ ไอ้อ้วนอีกตัวว่ะ โอ้จะบอกต้องเอากุญแจข้างในเนี้ยอุ๊ย อุ๊ยมืดมาก ขวาร้ายซ้ายดี อยู่ไหนอะกุญแจ เนี่ยมันฝาแฝดกันจริงด้วยนี่ หน้าคนละครึ่งไงถ่ายโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย โอเค เบาๆ เวียงเฮ้ยปุ๊บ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  ไปเลย แอบ กุญแจอยู่นี่นี่เอง รอก่อนรอก่อน ไอเสียงปิดประตูมาก่อน ไป โอเค โอ้ยได้กุญแจแล้ว หรือว่าตอนแรกมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ววะ แต่เมื่อกี้มี โดม บักเลย อันนี้ โอ้โห มึงเดินมาในนี้เลยเหรอ นี่เพราะไอ้นี่ไง เพราะไอ้เนี่ย ไอ้ต้องฝั่งไหนวะ เนี่ย ใช่ปะฝั่งนี้ดิ ไม่ขวดปัญญาอ่อนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลำบากเลยทีนี้ เฮ้ย ไอโดปัญญาอ่อนเอ้ยมึงมาเป็นตัวถ่วงกูยิบหายเลย เฮ้ย เฮ้ย ชักป้วนเปี้ยนบ่อยแล้วนะ ไม่น่าไปช่วยมันเลยว่ะ รู้งี้น่าเดินไปเลย พี่อ้วนพี่อ้วนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอบก่อนดีกว่าแอบก่อนดีกว่า ไม่ดีไม่ดีไม่ดี มาแล้ว เฮ้ยเห็นเหรอ อ้วนมันเห็นน่ะ โอ้ย ไอ้อ้วน โอ้โหชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง โอ้ คือ คุณมาตาดีอะไรตอนนี้วะ โอ้สวยเลย ไปกูไม่ช่วยแล้ว ทำอะไรก็เชิญเลย ไป มีที่แอบปะเฮ้ยแอบได้แอบได้ นี่มันห้องบดห้องบดไปยังไงเนี่ย อ๋อต้องเครื่องบนก่อน ไม่แต่เดี๋ยวดิ มันต้องเอาอะไรมาก่อนปะ ไปครับวันนี้ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าพอป้าของพอเดี๋ยว double อ้วน2อ้วนเรามาจัดการ part หน้ากัน สำหรับวันนี้ Soyhong ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กดติดตามด้วยนะครับผมน่าทำไมมันเรียงมั่วกันหมดเลยวะเอาเป็นว่าเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ